สวัสดีค่ะ วันนี้หนูและเพื่อนๆจะมาแนะนำตัวละครของโขนในเรื่องรามเกียรติ์ค่ะ เพื่อนๆรู้จักตัวอะไรกันบ้างคะ
นางสีรา
แล้วเราแสดงตอนอะไรกันคะ
ยกรบครับ
ยกรบเป็นการสู้รบของพระรามกับทศกัณฐ์ค่ะ
เสนาลิง
สู้กับ
ยักษ์ครับ
แล้วเพื่อนๆรู้จักตัวละครนี้ไหมคะ
หนุมาน ทศกัณฐ์หน้าทอง พระราม สุขี
แล้วเรามาเจอกันนะคะวันพฤหัสที่ 17 เดือนมีนาคม พ.ศ. 2565 ค่ะ บ๊ายบาย
อาเซียนครับ อาเซียนของเรามีทั้งหมด 10 ประเทศครับ ซึ่งพวกเราได้ฉีกบัตรและวาดรูปกันมาแล้วนะครับ อาเซียนอันนี้คือธงอาเซียนครับ ซึ่งมีความหมายได้ดังนี้ครับ
สีน้ำเงินหมายถึงสันติภาพ สีแดงหมายถึงความกล้าหาญค่ะ สีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์ค่ะ
สีเหลืองหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองครับ
บ๊ายบาย
ที่อันนี้ประเทศอะไรครับ อันนี้ประเทศอะไรครับพี่
เป็นเสื้อสีขาว
อันนี้ประเทศอะไรครับพี่ อันนี้ประเทศอะไรครับพี่
ฟิลิปปินส์
อันนี้ประเทศอะไรครับพี่
สิงคโปร์
อันนี้ประเทศอะไรครับพี่
เวียดนาม
อันนี้ประเทศอะไรครับ
อินโดนีเซีย
อันนี้ประเทศอะไรครับ
ประเทศ
ดอกไม้แสนสวยค่ะ ก่อนที่จะมาเป็นแบบนี้นะคะ เรามีวิธีการพับนะคะ
เอาสี่เหลี่ยมจัตุรัสมาพับเป็นกลีบผ้ากลีบค่ะ
เอากาวมาทา แล้วก็ติดกันเป็นดอกไม้แสนสวยค่ะ เอาดอกไม้มาแล้วก็เอาหน้าไปติดที่ดอกไม้นะคะ
นอกจากจะเป็นดอกไม้นะครับยังเป็นสีประจำวันได้ด้วยครับ วันอาทิตย์สีแดงครับ
วันจันทร์สีเหลืองค่ะ วันอังคารสีชมพูค่ะ
วันพุธสีเขียวค่ะ
วันพฤหัสสีส้มครับ
วันศุกร์สีฟ้าค่ะ
วันเสาร์สีม่วงครับ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ แล้วดูแล ผู้ชายค่ะ
ฤดูมีสามฤดูค่ะ ฤดูที่หนึ่งฤดูร้อนฤดูที่สองฤดูฝนฤดูที่สามฤดูหนาว เราใช้อุปกรณ์ในฤดูหลายอย่างเลยค่ะฤดูร้อนเราใช้พัดกันค่ะ ฤดูฝนเราใช้ร่มกันค่ะ บ๊ายบาย มุมศิลปะครับ วาดภาพตามจินตนาการครับ พิมพ์ภาพด้วยช้อนส้อมครับ พิมพ์ภาพด้วยมือครับ ซึ่งพวกเราได้ทำกันนะคะ บ๊ายบาย